รวมลุ้นสองพระนางตัวท็อปเข้าชิงรางวัลใหญ่โทรทัศน์ทองคำ เดินสายเข้าชิงรางวัลเวทีใหญ่อย่างต่อเนื่องสำหรับละครน้ำดีสะท้อนสถาบันสังคม บังเกิดเกล้าช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดยเชนสองห้าหกหนึ่ง ที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนว่าเป็นละครรสชาติจัดจ้านสไตล์อมรินทร์ทีวี จัดเต็มไปด้วยนักแสดงมากฝีมือที่กล้าฉีกทุกกฎละครคว้าพระนางคุณภาพมาเป็นตัวชูโรง อีกทั้งยังคงรูปแบบละครมากกว่าละคร แฝงไปด้วยปรัชญาชีวิต การเรียนรู้ และการสะท้อนความจริงของจิตใจมนุษย์ ส่งผลให้ละครสะท้อนสถาบันสังคมบังเกิดเกล้าได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละคร นักวิจารณ์ นักจิตวิทยา มูลนิธิด้านสถาบันครอบครัว และหน่วยงานราชการมากมาย ล่าสุดสองนักแสดงนำ หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ เจ้าของบทบาทสามีตัวร้าย ชัชรินทร์ และนักแสดงสาวตัวแม่สายดราม่า ป๊อกปิยธิดา มิตรีรโรจน์ ภรรยาปากร้าย สุขสม ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงต่อกันที่รางวัลดารานำชายดีเด่น และรางวัลดารานำหญิงดีเด่น สองรางวัลใหญ่จากเวทีอันทรงคุณค่า เวทีรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า ซึ่งรางวัลโทรทัศน์ทองคำ รางวัลเกียรติยศคนทีวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Lifetime Achievement Award เป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้ที่มีผลงานคุณภาพ และมีคุณูปการต่อวงการโทรทัศน์ไทย ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง จัดขึ้นโดยชมรมส่งเสริมโทรทัศน์ และมูลนิธิจำนงรังสิกุล ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์ภายใต้การจัดแบบ New Normal ร่วมร้อยดวงใจสู่วิถีใหม่คนทีวี จะตัดสินกันในค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป ออกอากาศทาง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก